ปากมันน่ะ
มันเชื่องมาก
มันเชื่อง
มันเชื่อง
ต้อยพี่ต้อยหูฟูเลย
ฟูไอ้
แล้วจะตอบให้ตรงนะ
เอาออกไปทีดิเฮ้ย
ที่อุบลไปทำอะไร
ฮะ
ที่อุบลไปทำอะไรมามีคุณรอฟังคำตอบอยู่
เดี๋ยวน้องไม่สบายพี่ต้อย น้องไม่สบาย
กลัวงูแล้วกูต้องมากลัวเมียอีก
เหี้ยกลัวสองอย่างเลยทีนี้เวน
ต้อยโทษจริงพี่ต้อยผมไม่เชื่อพี่ต้อย ต้อยผมขอโทษจริงพี่ต้อย ผมไม่เชื่อนะพี่ต้อยจริงๆพี่
เอาไป เอานับ สิบตัวสิบตัวสิบตัวเอานับเร็ว
เฮ้ย
กลัว มึงมึงกลัวจริง ไม่เอา
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับพี่ก้อม
ใครได้มากเมื่อกี้นี้
พี่ครับสิบตัว
อ้าวฝั่งนี้ชนะอีกแล้ว
เอ๊
โดนลงโทษด้วยอะไร
ทำอะไร
อ๋อวิธีลงโทษจูบงูเหรอ
อาบน้ำให้ควาย
อ๋อคนแพ้ต้องอาบน้ำให้ควายเอาละครับ การแข่งขันก็จบลงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไหวแล้วพี่วันผมไหวแล้วเขารักเขารักเฮ้ยไม่เอาไอ้พี่ต้อย ไม่มึงจับกู ไม่เอามาเชื่องไหนแล้วพี่วันไม่เอา เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ยโอ้ย พี่ต้อย พี่บอล พี่บอลโอ้ย พี่บอลแล้ว
มึงจะมาเคาะกูทำไม
เชื่องไหนก็ไม่เอา อ่าพี่ต้อยปากมันอยู่
นี่ถ้ามึงไม่นิ่งนะมันจะคล้องคอกูอย่างนี้ตลอดไป
พี่ต้อยปากมันน่ะ
มันเชื่องมาก
มันเชื่อง
มันเชื่อง
พี่ต้อยพี่ต้อยหูฟูเลย
ฟูไอ้
พี่ต้อยกลัว
ขอถาม แล้วจะตอบให้ตรงนะ
เอาออกไปทีดิเฮ้ย
ที่อุบลไปทำอะไร
ฮะ
ที่อุบลไปทำอะไรมา
ไปทำงานสิพี่ต้อย
โน่นเมียมึงนั่งดูอยู่
มีคุณรอฟังคำตอบอยู่
เดี๋ยวน้องไม่สบายพี่ต้อย เดี๋ยวน้องไม่สบาย
กลัวงูแล้วกูต้องมากลัวเมียอีก
เหี้ยกลัวสองอย่างเลยทีนี้เวน
โอ้นี่แจ๊คแจ๊คแจ๊ค
เออ
คือจะบอกว่าคือผมไม่อยากให้รู้สึกว่า คือกลัวได้กลัวได้กับเขานะแต่ว่า คือคืออย่างเนี้ย
แต่ไม่ควรไปจับอะเด็กอะ
ไม่ควรอันนี้บอกไว้ก่อนไม่ควรหนูน้องๆคืออันนี้คือเป็นงูเป็นงูแบบว่า
เป็นงูเลี้ยง
งูเลี้ยง
ไม่มึงมึงไปยืนอธิบายคนเดียวแยกไป กูรู้แล้วกูไม่ได้ยินมึงไปอธิบายตรงโน้นไอ้บอลไอ้เว้ยไอ้บอล
บอลไปไหน มันล็อกกูดิไม่มี ต้อยโทษจริงพี่ต้อยผมไม่เชื่อพี่ต้อย ต้อยผมขอโทษจริงพี่ต้อย ผมไม่เชื่อนะพี่ต้อยจริงๆพี่
บอสไปบอสไป
ผมไม่เชื่อจริงพี่ ผมกลัวจริงพี่
อาจารย์